ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้นะคะอยากจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ก็ยังไม่รวยสักทีนะคะ วันนี้นะคะคุณลองถามคำถามนี้กับตัวเองดูนะคะ นั่นก็คือคำถามแรกค่ะ ลองถามตัวเองนะคะว่าตอนนี้คุณรับผิดชอบตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วหรือยัง มันดูเป็นคำถามง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่บางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ตอบยากเหลือเกิน ถ้าคุณคิดว่าคำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่ตอบยากนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกันค่ะ ถ้าคุณอยากรวยนะคะ คุณจำเป็นที่ต้องรับผิดชอบตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ การรับผิดชอบในที่นี้ก็คือการรับผิดชอบต่องานหรือสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ ที่คุณต้องทำนะ และนั่นก็หมายรวมถึงการรับผิดชอบในสิ่งที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของคุณด้วย อย่างเช่นอาจจะเป็นความผิดพลาดในเรื่องของงานหรือธุรกิจของคุณนะคะ ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะ แต่คุณจำเป็นที่ต้องรับผิดชอบมัน โอเคไหมคะ การทำธุรกิจนะคะ จะต้องรับผิดชอบในเรื่องที่ทั้งดีด้วย แล้วก็ในเรื่องที่ไม่ดีด้วย รับผิดชอบในสิ่งที่คุณนะคะ เป็นคนก่อให้เกิดมันนั่นแหละ อะไรที่เป็นข้อผิดพลาด คุณก็เพียงแค่แก้ไข เรียนรู้จากความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่มันจะนำพาคุณนะคะ ไปสู่การพัฒนาหรือต่อยอดในธุรกิจของคุณ และที่สำคัญนะ คุณจะไม่ผิดพลาดกับสิ่งเดิมๆซ้ำๆอีก หรือกลับไปผิดพลาดรอบสองนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นการที่คุณนะคะ ได้รับผิดชอบตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะสำหรับคำถามที่สองนะคะ ที่สาสาอยากจะให้คุณถามกับตัวเอง อีกข้อหนึ่งนะคะ ถามว่าวันนี้ค่ะ คุณหลงไหลในความรวยแค่ไหนคะ ถ้าวันนี้คุณบอกว่า ฉันอยากรวย ฉันอยากรวย ฉันต้องการรวยนะคะ ความหลงไหลนะ มันต้องมีนะคะ ถือว่าความหลงไหลเนี่ยเป็นกระบวนการนะ แห่งความร่ำรวยเลยก็ว่าได้ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้หลงไหลความร่ำรวยจริงๆแล้ว แล้วก็คุณก็ไม่สามารถที่จะมีพลังที่จะทำงานหนักอะค่ะ ลุกขึ้นมาทำงานหนักได้หรอก เพราะการที่คนเราอะค่ะจะประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่งและยั่งยืนได้นั้นอะ มันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะ แต่มันเกิดจากการที่พวกเขาเหล่านั้นอะมีเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำเป้าหมายของเขาอะให้สำเร็จ และแน่นอนค่ะว่าในการลงมือทำเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดบ้าง ล้มเหลวบ้าง สำเร็จบ้าง ปะปนคล้ากันไปถูกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะที่คุณแบบหลงไหลมันจริงๆอ่ะ ในความอยากรวย มีความต้องการมากพอ นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ย่อท้อ ไม่กลัวต่ออุปสรรค ทั้งๆที่คุณก็รู้แหละว่า อย่างไงอย่างไงมันก็มีอุปสรรคแน่นอน นะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะนำพาตัวเองนะ ให้เดินหน้าตลอดเวลา แม้คุณรู้ดีว่าทางข้างหน้า มันก็จะแบบไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถูกไหมคะ ความรวยนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบลอยๆนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่วันนี้คุณมานั่งมโนจินตนา จินตนาการ จินตภาพ หรือแค่คาดหวังเท่านั้นนะคะ แต่มันเกิดจากการที่คุณต้องลงมือทำ คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันไม่ได้มีความบังเอิญ ซึ่งนั่นน่ะ ความรวยก็เช่นกัน มันไม่ได้มีคำว่าบังเอิญนะคะ แต่มันเกิดจากการที่เขาคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขา มั่งคั่ง นะคะ เขาลงมือทำค่ะ แล้วเขาก็ลงมือทำแบบต่อเนื่องและสม่ำเสมอด้วย ซึ่งถ้าคุณน่ะอยากร่ำรวย คุณก็ต้องลงมือทำเหมือนพวกเขาด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟังนะคะ สาสาสวัสดีค่ะ